สวัสดียามเช้า วันเสาร์ ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับที่ ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้นำบรรยากาศ ที่ฟาร์มช่วงเช้าๆ เห็นต้นไม้นะครับ ที่ได้รับน้ำฝน ในช่วงฤดูฝน ต้นไม้ ใบหญ้าก็จะสีเขียว มีแดดส่องอ่อนๆนะครับ ทิศทางของการตั้งโรงเรือนก็สำคัญนะครับที่เห็นนี่ก็คือหันหน้าเข้าทางทิศตะวันออก ช่วงเช้าก็จะรับแสง นะครับรับแสง เพื่อที่จะให้แสงแดดเนี่ย เข้าไปที่ คอกหรือในโรงเรือนเพื่อทำการ ฆ่าเชื้อโรคนะด้วยแสงแดด นะครับ พอช่วงบ่าย ก็จะมีแสงแดดในช่วง ท้ายโรงเรือน ก็แดดก็จะส่องทั่วถึงทั้งหน้าและหลัง นะครับ นี่ก็บริเวณฟาร์มครับ เป็นพื้นที่ พอดีพอดีไม่ใหญ่มากนักนะครับเพราะเป็นฟาร์ม ที่เรา ได้ร่วมแรงร่วมใจกันกับพี่น้อง วิสาหกิจชุมชนโคเนื้อ ARE FARM ทำเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดก็คือให้พี่น้องเกษตรกร ได้เข้าถึง เรื่องของโคเนื้อ พันธุกรรมแท้หรือบราหมันเลือดร้อย เราได้ทำการบีดแล้วก็พัฒนาบำรุง พันธุกรรม โดยใช้น้ำเชื้อจากนอกนะครับน้ำเชื้อพันธุกรรมนอก แล้วก็น้ำเชื้อสายกลม ใน ใน ความเป็นโคเนื้อ ก็มี เสน่ห์ ด้วยกันหลายๆสายพันธุ์ ที่พี่น้องเกษตรกรทราบมีทั้งชาโลเล่วากิวแองกัส แม้แต่วัว พื้นบ้านของเราเอง นะครับ แต่ว่าทางฟาร์ม ARE FARM ก็เลี้ยงบราหมันพันธุกรรมแท้นะครับ วันนี้นะบรรยากาศเช้าๆนะครับลมเย็นๆโดยเฉพาะเสียงต้นไผ่ตัวเนี้ยนะฮะต้นไผ่ ต้นไผ่ข้างหน้าก็จะเป็นโซนของต้นยางนาต้นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ รอบๆสระก็จะเป็นพวกแพงโกล่านะครับนี่ฮะยอดแพงโกล่าแทงมาละ นี่ครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเรียกแพงโกล่านะครับ ปลูกแพงโกล่าไว้ นอกจากแพงโกล่าแล้ว ก็จะมีต้นเนเปีย นะครับ ปลูกริมสระก็จะมีเยอะนะครับหญ้า นี่ครับเนเปีย แล้วก็หญ้าไอ้นี่หญ้าขนหญ้าขนธรรมชาตินะครับ หญ้าขนธรรมชาติวัวกินได้หมดนะครับ ก็พยายามสร้างบรรยากาศ รอบๆฟาร์ม ให้เป็นธรรมชาติมากสุด ตัวนี้เป็นตัวตัวรอบสระเนเปีย ตัวนี้เป็นกินีสีม่วงนะครับถ้ากินีสีม่วงต้นเขาข้างในเนี่ย จะเป็นสีม่วง นี่ครับจะเป็นสีม่วง เดี๋ยวไปดูไปดูโซน หน้าคอกเพราะว่าปลูกกินีสีม่วงไว้เยอะนะครับ อ่าในบริเวณ บริเวณหน้า หน้าโรงเรือนเรายาวไปนู่นนะ อันนี้รอบสระนะครับรอบสระ ก็จะเป็นต้นกินีสีม่วง นี่ครับในกินีสีม่วงสูงนะครับเนี่ยตัวสูง สูง สูงเกินเกินเอวผมนะครับเนี่ย อ่าดีเลยตรงนี้เห็นชัดเลยครับว่าว่ามีต้นตะไคร้อยู่ เนี่ยต้นตะไคร้กับต้น กินนีสีม่วงเหมือนกันได้เลยครับเดี๋ยวมาดูความต่างเขานิดนึง นี่ต้นตะไคร้นะครับต้นตะไคร้ นี่กินนีสีม่วงนะครับไม่ต่างกันเลย ตะไคร้ก็ใบเรียวๆแหลมๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับนี่คือต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ต้นตะไคร้จะปลูกข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย ต้นตะไคร้ปลูกข้างใน ไว้ใช้ประโยชน์ เรื่องของ การบริโภคนะไว้ในครัวเรือน นี่กินนีกินนีนะครับ นี่กินนี ใบจะใบจะใหญ่กว่าใหญ่กว่ากันอ่ะเดี๋ยวลองลองอันนี้นะครับนี่ใบกินนีเดี๋ยวมาเทียบกับตะไคร้นี่ครับ กินนีจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับใหญ่กว่าต้นตะไคร้ ความสูงความสูงพอๆกัน เนี่ยนอกนอกรั้วนอกรั้วคาร์บอยเล็กนี่นะครับ ข้างในนั้นเป็น ข้างในนั้นเป็นตะไคร้ข้างนอกเป็น ข้างนอกนี่เป็นกินนีอ่ะเดี๋ยวไปดู สูงเท่าๆกันนะครับไม่ต่างกัน อันนี้สูงกว่าต้นตะไคร้ด้วยซ้ำไปนะ ต้นกินนี กินนีสีม่วงครับโปรตีนก็ก็สูงแล้วก็ทนทนแรงมาก ตัด ตัดครั้งปลูกครั้งเดียวเนี่ยตัดได้หลายปีเลยนะครับเป็นสิบปี เนี่ยอยู่คู่กันอยู่คู่กันเลยตะไคร้ กินนีสีม่วง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นว่านะต้นว่าลูกว่าใหญ่ลูกว่าใหญ่จะปลูกไว้โอ้ริมริมทางนู้นอีกต้นหนึ่ง ในน้ำในน้ำนี่มีปลาช่อนเยอะนะครับ เวลาเย็นๆมานั่งเล่นนี่เสียงปลาที่ตุ่มตับตุ่มตับเลยนะครับ ก็เป็นความสุขอ่า อ่าบ้านๆสบายๆนะครับ อ่านี่วันนี้มาชมหญ้ารอบๆฟาร์มกัน ในช่วงฤดูฝนนะครับช่วงฤดูฝนหญ้าก็สีเขียว นะกินดีสีม่วง เราก็จะตัดเวลาตัดนี่ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงพื้นดินเหมือนเหมือนเนเปียนะครับเราตัดสูงขึ้นมาประมาณสัก สักห้าเซนไม่เกินสิบเซนเขาก็จะแตกแตกแตกเนี่ยครับอย่างเงี้ยเขาจะแตกยอดมาใหม่ นะครับก็จะแตกแตกยอดมาใหม่นี่แตกเร็วมากนะครับ ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยก็สูงเลย อ่าเดี๋ยวมาดูที่เดี๋ยวมาดูที่เราตัดนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ เราตัดแล้วก็ก็เกิดขึ้นใหม่ ไหนนี่นี่คือร่องรอยของการเล็มของวัวเล็ม เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตกกอใหม่ เยอะนะครับยาวไปนู่นเลยครับเนาะ ตอนนี้วัวก็กินวันนี้วัวกินเนเปียนะครับวันนี้วัวกินเนเปีย อ่า แล้วก็มีเนเปียกับแพงโกล่านะครับที่ฟาร์ม แล้วก็ มีเนเปียหมักอีกนะครับแต่ช่วงนี้เนเปียหมักไม่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่จะกินหญ้าสดไปเลยนะครับ อันนี้ก็บริเวณ บริเวณ ฟาร์มของพวกเรานะ ดูท้องฟ้านะท้องฟ้าสดใส มีหญ้าเขียวทุกจุดเลยนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม สบายๆในวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนนะครับ มีเสียงไก่ขันด้วย ครับ ก็บัวแดงกำลังออกพอดีนะครับ ก็เป็นภาพสบายๆบรรยากาศสบายๆวันหยุดพักผ่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ